สวัสดีครับพี่น้อง ไอ้คลองตัวเนี้ยเนี่ยที่ท่านเห็นเนี่ยนะน้ำกำลังไหลเนี่ยวันนี้วันที่ สิบสอง เมษายนนะน้ำกำลังไหล สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ครับ หกสิบสาม อ่าเนื่องจากว่า พื้นมันเป็นดินทรายครับดินทรายเพราะฉะนั้นก้นคลองเนี่ย ผมจะใช้เศษคอนกรีตรองเอาไว้ก้นคลองผมใช้เศษคอนกรีตปูตลอดแนวนะที่ก้นคลองถ้าเผื่อไม่ใช้เศษคอนกรีตปูเอาไว้เนี่ยรองเอาไว้เนี่ยน้ำจะกัดเซาะลงไปลึกเรื่อยๆครับนะ เศษคอนกรีตนี้ก็ไปหาขอเขานะ ทีนี้สองฝั่งคลองเนี่ย ถ้าใช้หญ้าแฝกเนี่ย มันมันเนื่องจากมันเป็นร่มเงานะเป็นที่ร่มเงาหญ้าแฝกจะจะไม่ค่อยเจริญก็ใช้วาสนาครับ ผมเพิ่งรู้ว่าวาสนาเนี่ย เป็นไม้ที่มี รากแข็งแรงมากครับวาสนาเนี่ยเอามายึด ยึดไม่ให้ไม่ให้เพราะไอ้ตะลิ่งมันพังครับนะแต่ด้านล่างเนี่ย ด้านล่างเนี่ย ต้องใช้คอนกรีตแบบนี้ครับนะ ทำเองง่ายๆครับทำเองง่ายๆสวัสดีครับ